อ่าสวัสดีครับ วันนี้พามาพบกันอีกแล้วนะครับกับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับ อัปเดตเข้าใหม่นะครับ คันนี้เจ้า CBR หกห้าศูนย์ F นะครับ คันนี้ปีคศ สองพันสิบหก แท้นะครับ เป็นตัวโครงแดงลิมิเต็ดนะครับ รถโดยรวมสวยเลยนะครับ ของแต่งมีท่อ JP นะครับ ชุดสีสวยนะครับ ยางหน้าหลังเบิกใหม่นะครับ ปกล่างเป็นคาร์บอนนะครับผม ครอบแข้งคาร์บอนนะครับ มีรอยเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็ท่อ JP นะครับ ครอบอาร์มเป็นคาร์บอนหมดนะครับ มีครอบถังนะครับ มีการลื่นข้างถัง ปลอกแฮนด์แฮนด์จับโช้คแต่งหมดนะครับ ชิวหน้าแต่งนะครับ เป็นคาร์บอนสวยๆนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นเอ็ด นะครับ เดี๋ยวมาฟังคลิปสตาร์ทกันนะครับ ไฟเครื่องไม่มีโชว์นะครับ ยางเต็มนะครับผม service ให้เรียบร้อยนะครับ โซ่อะไรเบิกใหม่หมดนะครับผม รถโดยรวมสวยนะครับ รูปเพิ่มเติมเดี๋ยวผมลงไว้ที่เพจนะครับ รถอยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ คันนี้ราคาที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ ประมาณนี้นะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ